Popticles dot com แหล่งรวมคอนเทนต์ดีๆด้านการตลาด การสร้างแบรนด์ การทำธุรกิจ และอื่นๆที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ผมป๊อป Preedee Nukulsomprattana กับหัวข้อ อะไรคือ Reverse Marketing Reverse Marketing นะครับถือเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ทางการตลาดที่นำเสนอคุณค่าที่มีหลายๆแบรนด์นำมาใช้กันนะครับ โดยเราจะเห็นการใช้ Reverse Marketing แบบหนักๆกับแบรนด์ต่างประเทศที่เป็นแบรนด์ระดับโลกครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าการนำเสนอคุณค่านั้นหากดูเผินๆแล้ว อาจดูเหมือนการทำคอนเทนต์ที่นำเสนอในสิ่งที่ตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย แต่ว่าในมุมของ Reverse Marketing นั้น มันมีอะไรที่เจาะลึกลงไปมากกว่านี้ครับ เราจะมาทำความรู้จักกับ Reverse Marketing กันครับ ผมขอให้ความจำกัดความของคำว่า Reverse Marketing นั้นก็คือ การตลาดแบบย้อนกลับ หรือทำอะไรที่ตรงกันข้ามกับเรื่องปกติที่ทำกัน ที่มุ่งไปสู่จุดเริ่มต้น ซึ่งมันคือการดึงดูดลูกค้าด้วยคุณค่า ให้หันมาสนใจเลือกซื้อสินค้าหรือบริการของแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่ง โดยไม่ใช่การโฆษณาแบบหนักหน่วง หรือการบังคับใดๆทั้งสิ้น มันคือการมุ่งเน้นไปยังการสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านะครับ ด้วยการนำเสนอข้อมูลที่เป็นเชิงลบนะครับ เพื่อให้ลูกค้านั้นเห็นถึงความจริงใจและหันมาสนใจในตัวแบรนด์นั่นเอง แบรนด์จะคอยสนับสนุนและช่วยเหลือ และให้ความรู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการตัดสินใจของลูกค้า ซึ่งทั้งหมดนั้นมันคือการแสดงถึงความแท้จริงและความจริงใจของแบรนด์นั่นเอง เมื่อลูกค้ารู้สึกว่าแบรนด์ของคุณได้พูดหรือสื่อสารอะไรออกไปนะครับ ที่เป็นการให้ความรู้หรือสร้างความเชื่อมั่นบางอย่าง มันจะกระตุ้นลูกค้าให้เกิดความเชื่อมั่นในข้อมูลที่มี และกล้าที่จะเลือกซื้อสินค้าหรือบริการที่ใช่ และแน่นอนนะครับว่าสินค้าหรือบริการของคุณก็ต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆ สิ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือ Reverse Marketing นั้นไม่ใช่แค่ให้ความรู้รายละเอียดแบบลึกๆในด้านดีเพียงด้านเดียวครับ แต่ยังนำเสนอมุมมองในเชิงลบที่เกี่ยวข้องกับสินค้าหรือบริการ โดยเป็นการสะกิดความรู้สึกด้านเหตุและผลของลูกค้าไปในเวลาเดียวกันครับ ซึ่งสวนทางกับกลยุทธ์ทางการตลาดหลายๆกลยุทธ์นะครับที่เราเคยเจอกัน ที่พยายามนำเสนอจุดเด่นและจุดที่แตกต่าง เรียกได้ว่าเหมือนเป็นกลยุทธ์แบบกล้าเสี่ยงวัดใจกันไปเลยนะครับว่าหากแบรนด์พูดความจริงในทุกๆด้าน แล้วคุณจะยังรักแบรนด์อยู่หรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วนะครับข้อดีของการทำ reverse marketing นั้นก็มีอยู่หลายอย่างนะครับ เช่น มันช่วยให้ภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นนะครับในมุมมองที่ว่าไม่ใช่เป็นการ hard sell นะครับหรือว่าการหลีกเลี่ยงการถูกบีบบังคับนะครับไม่ใช่คุณนำเสนอแบบ upselling หรือ cross selling ไป มีผลในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างแบรนด์ที่ดีกับลูกค้าด้วยนะครับในสิ่งที่ลูกค้านั้นอยากจะรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันมีจุดดีหรือจุดเสียอย่างไรด้วยนะครับในตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าในการเลือกที่จะซื้อของชิ้นหนึ่ง มันสามารถเติมเต็มคำมั่นสัญญาได้อีกนะครับหากคุณเคยให้คำมั่นสัญญาใดๆก็ตามนะครับว่าจะเป็นการช่วยเหลือหรือเติมเต็มการแก้ปัญหากับลูกค้านั้น มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับที่การทำ reverse marketing นั้นเนี่ยจะช่วยส่งมอบคำมั่นสัญญาที่แท้จริงออกไปนะครับแล้วก็มันยังมีโอกาสนะครับในการพัฒนาแบรนด์ไปสู่การส่งมอบคุณค่าที่แท้จริงด้วย ตัวอย่างนะครับมันจะมีอยู่แคมเปญหนึ่งนะครับที่อยากจะเอามาให้ดูกันนะครับ ซึ่งเป็นแคมเปญที่เกิดขึ้นในช่วง Black Friday ของปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ น่าจะเคยได้ยินนะครับชื่อแบรนด์ Patagonia นะครับ Patagonia เนี่ยเป็นแบรนด์เสื้อผ้าและอุปกรณ์ outdoor นะครับสัญชาติอเมริกันนะครับที่รู้จักมากที่สุดแบรนด์หนึ่งของโลก เขาได้สร้างแคมเปญชื่อ Don't Buy This หรือว่าอย่าซื้อเด็ดขาด ซึ่งเป็นแคมเปญที่เกิดขึ้นในช่วง Black Friday ของปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ โดยที่ช่วง Black Friday นั้นนะครับ ทุกคนก็ต่างรู้ว่ามันคือช่วงมหกรรมลดราคาประจำปีนะครับที่ช่วยให้สินค้านั้นขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย แต่ว่า Patagonia เนี่ยกลับทำในสิ่งที่สวนกระแสนะครับด้วยการสร้างแคมเปญโฆษณาแคมเปญหนึ่งที่ชื่อว่า Don't Buy This หรือว่าอย่าซื้อสินค้าของตัวเองเป็นอันขาดนะครับลงในหนังสือพิมพ์ New York Times แล้วก็มีสื่อออนไลน์อื่นๆนะครับซึ่งใช้รูปเสื้อแจ็คเก็ตในการโฆษณาที่เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดของ Patagonia ซะด้วย โดยสาเหตุที่ทำแคมเปญนี้ก็เพื่อให้ลูกค้านั้นคิดก่อนซื้อ หรือซื้อเสื้อผ้าเท่าที่จำเป็น เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนการใช้กลยุทธ์เพื่อต่อต้านการเติบโตแบบฆ่าตัวตายเองนะครับ แต่ว่าผลที่ได้รับกลับมามันสวนทางครับ เมื่อ Patagonia เนี่ยกลับสร้างชื่อเสียงจากแคมเปญนี้ และมียอดขายเสื้อผ้าดังกล่าวเพิ่มขึ้นราว สามสิบเปอร์เซ็นต์กับกลุ่มที่มีลูกค้ากำลังซื้อสูงครับ จริงๆแล้ว Patagonia เนี่ยอาจจะเลือกที่จะพูดข้อดีของสินค้าว่ามันเป็นพวก eco friendly ก็ได้นะครับ แต่เขาเลือกที่จะพูดถึงข้อเสียแบบแสดงความจริงใจ ซึ่งมันเป็นกลยุทธ์ที่เหนือความคาดหมายทีเดียว แล้วก็มันส่งผลดีด้วยเช่นเดียวกันครับ อีกแคมเปญนะครับก็คือแคมเปญของ Dove นะครับที่ชื่อว่า Real Beauty Sketch นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย Dove ได้คิดแคมเปญทางการตลาดนะครับที่ชื่อว่า Real Beauty Sketch นะฮะออกมา เพราะเห็นว่าผู้หญิงนั้นให้ความสำคัญกับความสวยความงามเป็นหลัก เพื่อโอกาสในความก้าวหน้าในอาชีพนะครับโดยทำให้ตัวเองนั้นเนี่ยด้อยค่าในตัวเองลงไปนะครับ Dove ก็เลยว่าจ้างนะครับนักนิติวิทยาศาสตร์นะครับมาวาดภาพสเกจนะครับหน้าบุคคลนะฮะซึ่งภาพแรกนะครับที่วาดนะครับก็วาดออกมาตามลักษณะนะครับการอธิบายของกลุ่มผู้หญิงนะครับกลุ่มตัวอย่างผู้หญิงนะครับซึ่งเขานั่งอยู่หลังม่านนะครับโดยที่นักสเก็ตคนนี้สเก็ตภาพคนนี้เนี่ยไม่ได้เห็นหน้าตาของผู้หญิงคนนี้เลยนะครับผู้หญิงคนนี้ก็อธิบายถึงหน้าตาตัวเองนะครับแล้วก็ให้นักวาดภาพคนนี้เนี่ยวาดภาพออกมานะครับโดยที่ภาพแรกที่เขาวาดออกมาเนี่ยก็แน่นอนครับมันก็เป็นจุดเสียข้อเสียของผู้หญิงที่เขาคิดว่านี่คือหน้าตาของเขาที่มันไม่ดีนะอย่างเช่นคางใหญ่หน้าผากใหญ่โหนกแก้มใหญ่นะครับภาพที่ออกมามันก็เลยดูไม่สวยงามแต่ว่าแคมเปญนี้นะครับสร้างความแตกต่างก็คือว่าเขาให้เพื่อนของผู้หญิงคนที่มาให้วาดภาพเนี่ยนะครับหลายๆคนเนี่ยที่เป็นเพื่อนสนิทนะครับหรือคนที่รู้จักเนี่ยมาอธิบายถึงลักษณะของผู้หญิงคนนี้ที่เขาด้อยค่าตัวเองเนี่ยลงไปว่าหน้าตาของผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นอย่างไร แล้วก็ให้นักวาดภาพคนนี้เนี่ยวาดภาพดูนะครับสิ่งที่ออกมานะครับเพื่อนๆเนี่ย มองในมุมมองที่กลับกันนะครับกลายเป็นภาพที่เขาเล่าถึงผู้หญิงคนนี้เนี่ยออกมาเนี่ยดูสวยกว่าตัวจริงเยอะนะครับแล้วก็เอาภาพนี้เนี่ยมาเปรียบเทียบกันให้กับผู้หญิงคนที่เป็นเจ้าตัวเนี่ยดูว่าสิ่งที่ตัวเองคิดเนี่ยที่บอกว่าหน้าตาไม่ดีนะครับคางใหญ่โหนกแก้มใหญ่หน้าผากใหญ่นะครับหรือปากใหญ่เนี่ยแต่จริงๆแล้วคนอื่นเวลามองเขาเนี่ยมองเขาสวยกว่ามุมมองที่ตัวเองมองซะอีก มันก็เลยเป็นภาษาอังกฤษที่ว่า you are more beautiful than you think ที่ทำให้ Dove นั้นกลายเป็นแบรนด์ที่สร้างพลังบวกให้กับผู้หญิงทั่วโลก ผมป๊อป Preedee Nukulsomprattana สวัสดีครับ